ขบวนรถที่จะเข้าสถานีลำปลายมาศนะครับเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ยี่สิบสองนะครับผม นะครับ ต้นทางกรุงเทพเอ้ยไม่ใช่ดิต้นทางอุบลนะครับปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมจะเข้าสถานีลำปลายมาศเวลา ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกน่าจะสี่สิบนาทีนะ น่าน่าจะตามเวลานะครับผม ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับผมรถยังไม่เข้า รถกำลังจะจะเข้านะนั่นรถกำลังน่าใกล้จะเข้าแล้วเพราะว่านายโบกธงละโบกธงเขียวละนะ นะนี่นายสถานีนะทุกคน โบกธงเขียวแล้วน่าจะมาแล้ว ขออย่างเดียวขออย่าให้เปิด วี เค สาม แอล เอ นะเดี๋ยวตกใจ มาแล้วครับรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ยี่สิบสองนะครับผม คันท้ายหนึ่งสองสามสองนะครับผม ไปแล้วออกแล้วนะครับผมออกแล้ว ออกแล้วนะครับผมสถานีต่อไปที่จะจอดชุมทางถนนจิระแล้วก็นครราชสีมาเป็นสถานีต่อไปนะครับ พอคอรอไม่เปิดบีดนะครับผม ไม่รู้ว่าทำไมโอ้ ควัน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  พอคอรอเร่งเต็มสปีดนะครับผมเสียงเครื่องลั่นมาก เออเมื่อกี้ลืมถ่ายขบวนสี่สองหกนะเข้าอยู่ ก็จะตามเวลาอยู่นะครับผมสี่สองหกไปละรถด่วนพิเศษที่สลังปรับอากาศยี่สิบสอง